สวัสดีครับ CTW Rider ครับ 24 พฤศจิกายน 68 นะครับ แจ้งรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ คันนี้คือ Honda Steed 400 แต่งแนว Bobber เอกสารสรรพสามิตนะครับ ก็ไม่ได้เห็นรถแนวนี้ในเพจร้านมาประมาณนึงนะครับ คันนี้ลูกค้าจากระยองเสนอมาให้นะครับ เห็นทรงแล้วแบบ ทรงได้ราคาโอเคนะครับ ก็เลยซื้อเข้ามานะ ปัจจุบันเรายังรับซื้อรถพวกนี้อยู่นะครับ ยังทำรถพวกนี้อยู่ แต่หลังๆ เราอาจจะไปเน้นรถมีทะเบียนถูกต้องมากขึ้นนะครับ คือแนวเนี้ยถ้าสภาพดีสภาพสวยราคาโอเค เอกสารถูกต้องเนี่ยเรารับซื้อเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราอาจจะเน้นรถที่มีสภาพดีส่งได้มากขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้ซื้อเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ อาจจะมาทำรถทะเบียนเพิ่มมากขึ้นด้วย แต่ว่าถ้าเป็นแนวเนี้ยเรายังรับซื้ออยู่นะ ยังทำอยู่ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ คันนี้คือ Honda Steed 400 นะครับ แต่งแนว Bobber เอกสารสรรพสามิตเรามาดูสภาพรถกันครับ คันนี้จิกโกอยู่ ส่งมาแล้วนะครับ ใครจะไปต่อยอดยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับ หรือจะไม่ทำก็ได้นะครับ คันนี้ผมว่ามันดีอยู่แล้วนะ ขอบคุณลูกค้าจากระยองนะครับ ที่ทักเข้ามาขายรถให้นะครับ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านที่ระยองเลยนะครับ จริงๆ ถ้ารถสวย ราคาได้เนี่ย ยังไงก็จบ นะครับ คันนี้จิโกอยู่ ใครชอบ Bobber เนี่ย จะไปต่อยอดเนี่ยก็ ค่อนข้างง่ายนะ หรือใครชอบสวยอย่างนี้สวยแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ มาดูสภาพรถกัน คันนี้คุ้มนะครับ ตรงที่ ได้ล้อหน้าเป็นขอบ 15 มาแล้วนะครับ ล้อ 15 ล้อหน้า 15 ล้อหลัง 15 นะ ยางหน้าเปลี่ยนมาสภาพใหม่นะครับ เฉพาะล้อหน้าเนี่ยเราสมมติเราไปซื้อของใหม่ไม่รวมยางนะ ล้ออย่างเดียวเนี่ยก็ประมาณ 7,000 แล้วนะ เนี่ยล้อไอ้ขอบ 15 เนี่ยขึ้นดุมใช้กับขึ้นดุมเดิม Steed ใช้กับกระปุกไม้เดิมเนี่ยไม่รวมยางนะ ประมาณ 7,000 เบิกยางอีกก็ประมาณ 10,000อะเฉพาะล้อ 15 นะ อันนี้พูดถึงในกรณีของใหม่นะครับ เนี่ยยางสภาพเต็มนะครับ นะ คันนี้ได้ล้อหน้า 15 แล้วนะครับ ใช้ ดุมเดิมกระปุกไม้เดิมดิสเบรกเดิมของ Steed ตรงรุ่นนะครับ คันนี้ไม้ใช้งานได้ปกติ มีใส่ที่หุ้มโช้คของฮาร์เลย์มานะครับ ข้างหน้าเปลี่ยนเป็นไฟดวงเล็ก ใส่ตะแกรงนะครับ ไม้แต่ง แฮนด์โหนประมาณ 10 นิ้วนะครับ ไม่สูงมาก ไฟเลี้ยวแต่งย้ายไปอยู่ข้างล่าง นะ คันนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์เดิมนะครับ ส่วนใหญ่ที่ร้านชอบคาบูเดิมมากกว่า นะครับ เพราะว่าคาบูเดี่ยวส่วนใหญ่ถ้าจูนไม่ดีเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างเยอะ นะครับ อยู่กับผมไม่ค่อยมีปัญหาหรอกขายไปให้ลูกค้าเนี่ย บางทีบางคนไม่ค่อยได้สตาร์ทไม่ค่อยได้ขี่จอดทิ้งไว้น้ำมันท่วม อะไรเงี้ย น้ำมันท่วม หัวเทียนบอด ปัญหามันค่อนข้างเยอะนะ ถ้าจูนไม่ดีนะครับ ปัจจุบันมีคาบูฮาร์เลย์จีนอะไรเต็มไปหมดนะครับ ถ้ามันจูนดีจูนจบคอลีดดีเงี้ยก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ส่วนใหญ่เท่าที่เจอนะ 100% เนี่ยผมเจอไปแล้วมาสัก 70-80% คาบูเดี่ยวนะครับ ก็อยู่ที่คนจูนนะครับ บางทีคนจูนจบมีก็เยอะ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ซื้อเข้ามาเนี่ยไม่จบสักอย่างบางทีแบบต้องมีก๊อกด้วยคอยดักน้ำมันท่วมด้วยอะไรเนี้ย ข้อดีของคาร์บูเรเตอร์เดิมคือ 1 มันทน แต่ข้อเสียคือมันถอดยากจูนยาก service ยากแค่นั้นแหละครับ แต่ว่านี่เป็นคาร์บูเรเตอร์เดิมนะกรองเดิมโครเมียมโดยรวมสภาพดีครับ ท่อแต่งเสียงเพราะอยู่ นะครับ ตัวถัง ทำลายมานะ สตรีทครับแดงดำ ฝาครอบคอสภาพดีนะครับ ฝาข้างแต่งนะครับเบาะสปริง ข้างหลังเนี่ยมีเบาะคนซ้อนให้นะครับ เห็นน็อตที่โผล่มา2ตัวไหมอันนั้นไว้สำหรับใส่เบาะคนซ้อนนะแต่ผมถอดออกนะครับ ใครซื้อไปกลัวที่บ้านนั่งไม่ได้แม่บ้านนั่งไม่ได้ลูกนั่งไม่ได้คันนี้นั่งได้นะครับนั่งมีเบาะคนซ้อนให้เราแถมให้ด้วยนะแค่ถ่ายคลิปแล้วถอดออกนะครับ ล้อหลังนะครับดุมพ่นดำนะครับเหลือโครเมียมแค่ฝานะ ซี่ลวดสภาพดีนะครับ ยาง ดอกเยอะแต่ว่าอาจจะมีเปื่อยบ้างนะครับมีงบให้เปลี่ยนไม่ต้องรีบนะ มีไฟท้าย LED อยู่ตรงบังโคลนนะครับ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะชูนิ้วกลางไฟเลี้ยวแต่ง นะครับ โครเมียมสภาพสวย นะครับโครเมียมเครื่องฝาบนฝาล่างสภาพดีนะครับ ถังสวย ขัดสีให้เรียบร้อย ตอนมาก็มีรอยมีอะไรเงี้ยครับอันนี้ขัดให้ใหม่เลย เงาแวบนะ ไม่แต่งนะครับ แฮนด์โหนมา10 นิ้ว ไม่ต้องกังวลว่าสูงนะอันนี้คือโคตรเตี้ยเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากไปทำ bobber เป็นแฮนด์เดฟแฮนด์ตรงก็ได้นะฮะจะไปเปลี่ยนถัง เป็นถังแต่งอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าคันนี้ได้ล้อ15ล้อโตมาแล้วไปจัดทรงโหลดเตี้ยโหลดหน้าอะไรเงี้ยได้หมดนะ ก็หลักๆตำหนิคันนี้เหรอ อาจจะไม่ค่อยมีนะครับอาจจะมาเป็นตำหนิการใช้งานตามอายุอ่ะซี่ลวดล้อหน้าอาจจะมี สนิมบางๆนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะนะครับตัวล้อทำ powder coat สีดำมาหน้าหลังนะ โครเมียมโดยรวมสภาพสวย ชุดสีสภาพดี นะครับเงาๆเลย ก็ไม่ค่อยมีนะครับตำหนิโดยรวมอาจจะเป็นตำหนิ ร่องรอยตามอายุของรถ 20 ปีนะ แต่ว่าคันนี้ทรงสวย อ่ะเดี๋ยวรอฟังเสียงเครื่องครับ ดูระบบไฟดูอะไรหน่อย นะ คันนี้เสียงท่อเพราะนะ ลองฟังครับ ทีเดียวติดนะ ไฟหน้านะครับ เดินสโลว์จัดเลยนะ ข้างหลังก็จะมีไฟท้ายนะครับ กับไฟส่องป้ายนะ เฟี้ยวอยู่ ดูระบบไฟกันหน่อยนะครับ สูงต่ำนะ ไฟเลี้ยว ครับ เลี้ยวขวา นะ ใช้ได้ปกตินะครับ สูงต่ำนะแต่ดัง ไฟเบรกนะครับ อ๋อติดพร้อมกันด้วย โอเค ลองเบิ้ลหน่อย ลองดับเครื่องนะ คันนี้สตาร์ทง่ายนะครับ เห็นว่าจอดนานก็ทีเดียวติดนะ ควันที่ขึ้นตรงผ้าเพิ่งล้างรถมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะเผื่อลูกค้าถามไอ้พี่ไม่ควันอะไรขึ้นนะครับ ผ้าอมน้ำอยู่นะ เป็นไงบ้าง นะครับ ผมว่าสวยนะ ทรงได้แหละ คราวนี้ถ้าใครจะไปทำ bobber จะไปเปลี่ยนถังเป็นทรง Sportster ใช่ไหมไปเปลี่ยนเป็นแฮนด์ตรงแฮนด์เดฟแล้วแต่เลย นะครับ ทรงมาแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเริ่มปั้นใหม่เปลืองตังค์นะล้อหน้าก็คุ้มแล้ว นะครับรายละเอียดคันนี้นะครับ Honda Steed 400 นะครับ ราคาอยู่ที่ 62,000 บาทนะครับ อยู่ไม่ไกลจะส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ Steed 400 สรรพสามิตแต่งแนว Bobber 62,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ